สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องก็มาพบกับพี่ๆสมาชิกอีกแล้วนะใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยพี่นะ เอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับ ผมก็สำหรับพี่ๆที่ต้องการองค์ไหนนะครับนะจับคู่ได้เลยพี่นะครับองค์ละ300นะครับองค์ละนะพี่นะ แต่ถ้าจับคู่เอาไปเลย400 บาทนะครับก็เหมือนโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเลยพี่นะครับก็เป็นช่วงโปรโมชั่นของเรานะครับนะจัดแบบต่อเนื่อง นะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่จัดแบบต่อเนื่องนะครับก็ฝนก็เริ่มพรมมาซะอีกแล้วนะครับนะอาจจะมีเสียงรบกวนนะพี่นะขอโทษจริงๆนะครับก็ฝนมันตกนะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆนะครับมาเริ่มต้นได้เลยแล้วกันพี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ทุกท่านนะครับรายการแรกของเรา นะครับรายการแรกองค์นี้เลยพี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินเนื้อสวยไหมล่ะพี่ดูดิน้ำเนื้อโหดเหมือนโกรธใครมานะครับเนื้อสวยจริง แม้เนื้อสวยๆสาแดงขึ้นมันเป็นจ้ำๆเลยเนี่ยนะครับเนื้อสวยมาก องค์นี้นะครับผิวพรรณแห้ง ผิวพรรณธรรมชาตินะครับผิวพรรณแห้งและผิวพรรณธรรมชาติ โอ้ยองค์นี้ไม่จัดไม่รู้จะพูดอะไรแล้วพี่นะครับเดิมมากเลี่ยมกันน้ำพร้อมแขวนพร้อมใช้ใส่กรอบอย่างสวย300 บาทนะครับคู่ละ400นะครับองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าอุปคุตนะครับองค์นี้เนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดกับพี่นะอุปคุตพังประการว่านะครับว่าเขาจะมีงู เนี่ยครับเขาจะมีงูพี่เนี่ยครับอุปคุตพังประการไหมเนี่ย สวย สวยธรรมชาติสวยเดิมเลยสวยธรรมชาติและสวยเดิมเลยพี่ มาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยเนี่ย เห็นไหมมาเป็นเม็ดเลยเนี่ยนะครับองค์นี้300คู่ละ400 บาทนะครับขุนแผนอุ้มนางครับพี่นะครับซึ่งอุ้มนางแบบนี้นะครับเนื้อผงพุทธคุณนะเนื้อเดียวกับพระสมเด็จเลยนะครับเนื้อผงพุทธคุณเนื้อเดียวกับพระสมเด็จเลยพี่ ธรรมดาที่ไหนพี่อุ้มนางด้วยนะเนี่ยอุ้มนางด้วยนะพี่นะนะครับมันคือความเข้มขลังน้ำมนต์เสน่ห์เนี่ยนี่คือความเข้มขลังและมนต์เสน่ห์นะครับและศิลปะในการออกแบบในองค์พระองค์นี้ นะครับนะซึ่งขี่ม้าอุ้มนางนะครับนะโอ้โหสุดยอดจริงพี่นะครับนะก็ด้านหลังก็พี่มวลสารอันหนาแน่นเลยนะครับมวลสารองค์นี้ไม่ต้องพูดถึงครับพี่นะครับหนาแน่นแน่นอน และสวย นะครับหนาแน่นไม่ธรรมดาพี่หนาแน่นและสวยด้วยนะครับแม้นะครับเนื้อปลีเนื้อแย้ราวรั่นนะครับ300คู่ละ400 บาทนะครับอุ้มนางนะครับตามด้วยคุณองค์นี้เลยพี่นี่ครับเคลือบโอ้โหเคลือบเดิมมาก นะครับเคลือบนี่เดิมๆนะครับเคลือบนี่ต้องใช้คำว่าเคลือบเดิมพี่ ดูเนื้อดิเนี่ยพี่จ๋าพี่ลองดูเนื้อดิเคลือบเดิมๆแบบนี้พี่จะไม่สนใจเหรอนะครับนะขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลครับพี่ นะครับขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคล สวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะสวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะวัดใหญ่ชัยมงคล นะฮะสำหรับวัดใหญ่ชัยมงคลตรงนี้นะครับเอา300คู่ละ400 บาทนะครับ300คู่ละ400นะพี่นะแล้วก็นี่เลยพี่พระเขาเรียกอะไรพระเจ้า5พระองค์นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับพระเจ้า5พระองค์เนื้อดินครับพี่นะผ่านการแขวนการใช้นะพี่นะผ่านศึกสงครามมาอย่างโชคโชนนะครับผ่านศึกสงครามมาอย่างโชคโชนครับพี่ดูด้านข้างดูขอบ เห็นไหมดูด้านข้างอีกข้างนะพี่นะแห้งเก่าเดิม ลายนิ้วมือบางๆนะครับนะต้องใช้คำนี้เลยพี่ลายนิ้วมือบางๆโอ้โหองค์นี้สวยจริงนะครับนะเอาไป300คู่ละ400บาทนะครับพระเจ้า5พระองค์นะครับ300คู่ละ400แล้วก็อันนี้จะเป็นพิมพ์ล้มลุกนะครับนะก็ล้มลุกเจ้ามานะครับเอาแล้วนะครับนะเนื้อสวยๆพี่ นะครับเนื้อสวยๆพี่ล้มลุกเจ้ามานะครับท่านเจ้ามาโอ้ดูเนื้อดิ เนื้อบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนพี่นะเรานำมาแบ่งปันให้พี่สมาชิกของเรานะครับเราก็นำมาแบ่งปันให้พี่ๆสมาชิกของเรานะครับนะด้วยเนื่องด้วยจากเนื้อที่สวย เก่าเดิมและเป็นธรรมชาติ300คู่ละ400นะครับ300คู่ละ400ต่อเนื่องไปด้วยองค์นี้เลยพี่นะองค์นี้จะเป็นลิงหล่อโบราณ ลิงหล่อโบราณ เอาดูเนื้อดิพี่แม้ร่องรอยการหล่อเนี่ย นะครับพี่ๆลองดูเนื้อได้เนี่ยพี่ๆลองดูเนื้อได้พี่นะลิงหล่อโบราณ สำหรับร่องรอยการหล่อแบบนี้นะเขาเป็นลิงของหลวงพ่อกวยนะอันนี้ผมไม่มั่นใจพี่เป็นเนื้อโลหะหล่อโบราณ300คู่ละ400นะเป็นอะไรที่น่าพิจารณามากนะพระสายเหนือครับพี่นะพระสามองค์นะ พระสายเหนือนะครับนะซึ่งเป็นเนื้อที่แห้งที่เก่าในพี่ได้ละเอียดเนียนหูเนียนตาเลยล่ะละเอียดเนียนหูเนียนตาเลยพี่ แห้งเก่าเดิมและธรรมชาติ นะครับแห้งเก่าเดิมและธรรมชาติครับพี่นะครับด้านหลังคือร่องรอยในการกดพิมพ์ เห็นไหมด้านหลังนี่คือร่องรอยในการกดพิมพ์นี่พี่ โอ้โหนี่สวยเลยเห็นไหมแนวสวยและธรรมชาติพี่300คู่ละ400บาทนะครับ300คู่ละ400แล้วก็จอบเข้าไป นะครับจอบนี่ต้องใช้ความไวนิดนึงแนวนะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบจอบหลวงพ่อไปนะพี่ด้านเนื้อเดิมผิวพรรณธรรมชาตินะครับเนื้อเดิมผิวพรรณธรรมชาติผิวเดิมๆเลยดีกว่านะครับผิวเดิมๆเลยดีกว่าพี่นะครับเหรียญหล่อนะพี่นะเป็นหล่อพ่อไป หล่อพ่อไปเนื้อสวยมาก นะครับต้องขอยอมรับโดยตรงเลยพี่เนื้อเขาสวยมาก สวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเนี่ยสวยแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับราคาเบาๆพี่นะจอบเข้าไปเอาไป300คู่ละ400บาทนะครับ300คู่ละ400แล้วก็เหรียญ สำหรับเหรียญแบบนี้นะครับจะเป็นเหรียญหันข้างของหลวงพ่อเงินนะครับนะที่เป็นพ่อเงินครับพี่วัดดอนยายหอมเส้นขนแมวที่พื้น เห็นไหมเส้นขนแมวที่พื้นที่วิ่งกันแบบว่าเรียงรายรายเรียงเลยนะวิ่งกันแบบเรียงรายเลยพี่หลวงพ่อเงิน นะครับหลวงพ่อเงินด้านหลังครับพี่เห็นไหมนี่20 มีนานะปี2513นะปี2513เนื้อสวยสวยพี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมเนื้อสวยเนื้อเดิมครับพี่เพิ่มเติมคือเนื้อธรรมชาติเลยแบบนี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับนะเอาไป300คู่ละ400บาทนะครับหันข้างหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่นั้นนะครับวัดดอนยายหอมไปต่อครับพี่เนี่ยสำหรับองค์ต่อไปเนี่ย องค์นี้จะเป็นขออนุญาตนะพี่นะเป็นเขาเรียก หูยานพิมพ์เล็กนะครับเนื้อแห้งเนื้อเก่าอยู่แล้วพี่สำหรับเนื้อแบบนี้นะ เนื้อแห้งเนื้อเก่าเนื้อเดิมเลยพี่เห็นไหมดูเนื้อชิ้นเลย ชิ้นเก่าจริงๆแนวนะถ้าชิ้นใหม่เรื่อยๆมาดีเพราะว่า เอา300คู่ละ400พี่พิมพ์เล็กหูยานพิมพ์เล็ก300คู่ละ400บาทนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อสุดนะครับแล้วหลวงพ่อสุดอันนี้เนื้อแห้งนะ เนื้อแห้งผิวหิ้ง นะครับเนื้อแห้งและผิวหิ้ง หลวงพ่อสุด นะครับพ่อสุดปี17ครับพี่นะครับปี17นะครับมีเส้นแตก เห็นไหมมีเส้นแตกนะครับพ่อสุดปี17นะครับด้านหลัง องค์นี้เป็นยันตะกร้อครับพี่เนี่ยครับด้านหลังองค์นี้นะครับเป็นยันตะกร้อ300คู่ละ400บาทนะครับ300คู่400แล้วก็องค์นี้องค์นี้นะพี่นะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ปกโพนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ปกโพ เนี่ยครับพิมพ์ปกโอ้โหนี่ก็สวยจริง เนี่ยพิมพ์ปกโพ ดูด้านหลังเนี่ย เห็นไหมดูด้านหลังเนี่ยนะครับพิมพ์ปกโพ เนื้อแบบ เนื้อจี๊ดจริงพี่เห็นไหมนะครับบางขุนพรหมนะครับเอา300คู่ละ400บาทนะครับบางขุนพรหมนะครับ300คู่ละ400แล้วก็ถ้ำเสือพี่ถ้ำเสือนี่เนื้อเดิมในพี่ดานะครับถ้ำเสือเนื้อเดิม นะครับเพิ่มเติมคือธรรมชาตินะครับนะร่องรอยหลุม เห็นไหมร่องรอยหลุมร่องรอยคราบความเก่าเนื้อแห้ง นะครับร่องรอยหลุมร่องรอยคราบความเก่าเนื้อแห้งพิมพ์สวยคมชัดลึก นะครับพิมพ์สวย คม ชัดลึกนะครับสำหรับองค์นี้นะครับขออนุญาตแบบว่าแบ่งปันแล้ว300คู่ละ400บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อว่าน นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน97นะครับหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านครับพี่97อันนี้เลี่ยม3ห่วงไว้ นะครับนะอันนี้เลี่ยม3ห่วงไว้ครับพี่นะครับเนื้อว่าน97นะครับนะเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะดูง่ายสบายตาพี่ นะครับเป็นพระที่ดูง่ายสบายตานะครับนะเนื้อว่าน97นะครับว่าน97องค์นี้นะพี่นะครับเอาราคาแบบเบาๆเอาราคาแบบเบาๆเนื้อว่าน97นะครับว่าน97องค์นี้เอาไปในราคาแบบแบ่งปันนะ300คู่ละ400บาทนะครับ300คู่400แล้วก็วัดเกตครับพี่นะวัดเกตนี่เนื้อนี่ไม่ธรรมดานะพี่ดูเนื้อก่อน พี่ดูเนื้อซะก่อนนะครับเป็นเนื้อที่ต้องใช้คำว่าเป็นเนื้อที่มีความแห้งมีมวลสารหนาแน่น เห็นไหมมีความแห้งมีมวลสารหนาแน่นครับพี่คราบแป้งนี่พี่นะคราบเดิมๆเลย เห็นไหมดูคราบแป้งนี่คราบเดิมเลยพี่ คือดูด้านหลังเนี่ยดูด้านหลังได้นะพี่นะครับขอบจะมีรอยปีรอยแยะนะครับขอบเขาจะมีรอยปีรอยแยะรอยร้าวและรอยลั่นในคำนะร่องรอยการเซตตัวของเนื้อพระสมเด็จนะครับองค์นี้นะ นี่คือร่องรอยนะครับร่องรอยเขาเลยพี่นะครับนะร่องรอยโดยตรงเลยดูเนื้อเนี่ย เอาแบ่งให้นะครับเอาไป300คู่ละ400วัดเกตนะครับโหเนื้อยังสวยนะครับเนื้อยังสวยนะครับแล้วก็องค์นี้ ขออนุญาตตัดถุงออกนะครับขออนุญาตตัดถุงทีนออกนะครับเพื่อเพิ่มความคมชัดลึก นะครับเพื่อเพิ่มความคมชัดลึก มาลองดูซิพี่นะองค์นี้จะโดดเด่นในพี่นะโดดเด่นขนาดไหนนะครับหล่อในพี่นะวันนี้น่าจะเป็นหล่อคือเรียกอะไรหล่อคาบเบ้าเดิมเลยดูคาบเบ้าดำๆเนี่ย เห็นไหมดูคาบเบ้าดำๆดำเดิมๆด้วยพี่เนี่ยไม่ดำธรรมดานะดำเดิมๆด้วยพี่ ดูรอยตะไบด้านหลัง มาแบบพลิ้วนะครับมาแบบพลิ้วเลยนี่รอยตะไบด้านหลังนี่ช่อ นี่คาบเบ้าดินไทยเนี่ยโอ้โหไงพี่เนี่ยนะครบถ้วนเนี่ยครับครบถ้วนเอาไป400 บาทนะครับนะ400 บาทนะครับโคนสมอนะครับโคนสมอองค์นี้นะพี่นะพระต้องใช้ว่าพระเดิมนะ สำหรับโคนสมอองค์นี้นะครับต้องใช้ว่าพระเดิมพี่ พระเดิมพระธรรมชาตินะครับพระเดิมพระธรรมชาติ นี่โคนสมอ โอ้โหเนี่ยดูเนื้อดิ รอยปาดเนี่ย คือเนี้ยดูง่ายนะครับนะดูง่ายเลยเน้นย้ำเลยพี่นะครับเรานำมาแบ่งปันให้ นะครับเน้นย้ำเลยพี่นำมาแบ่งปันให้ เห็นไหมเนี่ยดูรอยปาดรอยกาบหมากข้างโค้งขวางเนี่ยเอาไปพี่นะครับเอาไป300คู่ละ400 บาทนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับแล้วหลวงพ่อพรหมเข่ากว้างหลังเต็มนะครับอันนี้เป็นหล่อนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมเข่ากว้างหลังเต็มนะครับพระปั๊มนะเข่ากว้างหลังเต็มนะครับดูเนื้อด้านหลังได้พี่ดับคราบความเก่าคราบความแห้งเนื้อโลหะนะครับ ก็ดูโดยรวมแล้วองค์นี้พี่นะครับถือว่าโอเคเลยล่ะนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกกันเขาเรียกอะไรกันน้ำนะครับแล้วเลี่ยมกันน้ำพร้อมเลยนะครับแขวนใช้ได้เลยพี่เอาแบ่งไปพี่เอาไป300คู่ละ400 บาทนะครับหลวงพ่อพรหมเข่ากว้างหลังเต็มนะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อปาน อันนี้เป็นพิมพ์ขี่ไก่ นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี่ไก่ครับพี่แล้วเป็นไก่ที่มีความงดงามอย่างยิ่งนะครับและเป็นไก่ที่มีความงดงามอย่างยิ่งเลยพี่อุดเดิมนะครับอุดเดิมนะ เห็นไหม นี่พี่อุดเดิมนะ นะครับดูเนื้อดิโอ้โหไก่ที่มีความงดงามอย่างยิ่งสำหรับองค์นี้300คู่ละ400 บาทนะครับ300คู่ละ400นะครับไปกันต่อเลยดีกว่ากับองค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จ สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับเนื้อก้นคก นะวัดระฆังครับพี่เนื้อก้นคกเกตทะลุซุ้ม นะครับเกตทะลุซุ้มครับพี่นะครับก้นคก นี่ดูด้านหลังเนี่ยเนี่ยพี่ดูเม็ดมวลสารด้านหลังดิมาเป็นเม็ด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 เลยไหม ดูเม็ดมวลสารด้านหลัง แนวแล้วพี่จะเข้าใจทันทีแนวพี่ดูเม็ดมวลสารด้านหลังนะครับสำหรับองค์นี้เนื้อหาจัดจ้านพี่300คู่ละ400เป็นอะไรที่น่าค้นหานะครับเป็นอะไรที่น่าค้นหามากๆนะครับแล้วก็องค์นี้พี่วัดลิงขบ นะฮะวัดลิงขบก็ไม่ธรรมดานะครับน่าธรรมดาเราไม่เอาอยู่แล้วพี่เราชอบที่แบบว่าเขาเรียกอะไรโอ้โหดูเลย ความสวยดูง่ายสบายตา นี่ดูเนื้อเนี่ย คือแบบเขาเรียกอะไรต้องใช้คำว่าร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์เขาด้านหลังนะสวยมากนะครับร่องรอยในการกดพิมพ์เอาไป300คู่ละ400นะครับวัดลิงขบ นะครับแล้วก็อันนี้ก็พี่นะหลวงพ่อเต๋สามงามไหมอันนี้เป็นทองเหลืองหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเต๋สามงาม นะครับสามงามนะดูนี่ดูนี่ดูนี่นะครับนะพ่อเต๋พี่นะครับเดี๋ยวดูทรงกุมารเด นะครับพี่ดูทรงกุมารเดยังไงก็ชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยไม่มีที่อื่นที่ใดพี่รูปทรงนี้นอกจากหลวงพ่อเต๋คงทอง นะครับนอกจากหลวงพ่อเต๋ พี่นะสามงามคงทองนะพ่อเต๋คงทองเอาไปเบาๆเดี๋ยว300คู่ละ400บาทนะครับหลวงพ่อเต๋300คู่ละ400บาทนะครับปู่ยิ้มเลยพี่นะครับต่อเนื่องไปเลยพี่นะครับนะสับกันให้แหลกแจกสะบัดอย่างเดียวนะครับหลวงปู่ยิ้มครับพี่ นะครับหลวงปู่ยิ้มหนองบัวนะ นี่ครับไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับพี่ดูเนื้อเด่นนะครับเนื้อเขาจะมีความแห้งมีโพรง นะครับเนื้อเขาจะมีความแห้งและมีโพรง เดี๋ยวดูด้านหลังเนี่ย ได้สวยได้เก่าได้เดิมและได้ธรรมชาติ นะครับได้สวยได้เก่าได้เดิมและได้ธรรมชาติสำหรับองค์นี้นะเอา300คู่ละ400บาทนะครับหลวงปู่ยิ้มนะครับนะหลวงปู่ยิ้มหนองบัวครับพี่300คู่ละ400บาทนะครับ400บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าพุทธซ้อนเหรอ โหซ้อนได้สวยมากองค์นี้นะพี่นะครับต้องใช้คำว่าผิวพรรณเขาธรรมชาตินะ นะครับผิวพรรณเขาธรรมชาติดูผิวหิ่งๆผิวแห้งๆเนี่ย นะครับพี่ๆลองดูผิวหิ่งและผิวแห้งของเรานะครับนะแห้งเดิม นะครับแห้งเดิมเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวดูด้านหลังเนี่ย ปี09เห็นไหมปี09เนาะเนี่ยเอา300คู่ละ2คู่ละ400บาทนะครับนะ3คู่ละ4นะครับ3คู่ละ4แล้วก็องค์นี้นะองค์นี้จะเป็นรูปหล่อ นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเตียงนะ สวย นะครับพี่ลองดูความเก่าความแห้ง เนี่ยพี่ลองดูความเก่าความแห้งความที่เป็นเขาเรียกอะไรธรรมชาติเนี่ยอันนี้ใช่หลวงพ่อเตียงไหม มีตุ่มๆอันนี้เป็นตัวยันนะ นะอาจจะหล่อมาไม่ติดบ้างนะพี่นะ เป็นตัวยันนะเป็นตัวยันคือสวยเลยนะผิวพรรณเดิมๆเลยพี่เอาไป500 บาทนะครับ500 บาท นะครับแล้วก็โอ้โห500 บาทแพงไปเอาไป300คู่แล้ว400ไปนะครับนะแต่อดใจไม่ไหวเมื่อกี้นี้พี่เอ้ยนะเปิดไป500เอาไหมไม่เอาแล้วพี่ไม่เอา500เอา300คู่แล้ว400ผมแบ่งให้เลยพี่ใครไวใครได้นะ นะครับใครไวใครได้นะ เอาราคานี้แหละพี่300คู่แล้ว400นะอย่าไปเอา5เลยนะครับมันจะแพงไปนะครับเดี๋ยวมันจะแพงไปมาดูองค์นี้ครับพี่เนี่ยสำหรับองค์นี้จะเป็นสุพรรณยอดโถ นะครับสุพรรณยอดโถเนื้อนี่ระเบิดปริแยะร้าวรั่นหมดแล้วนะครับเนื้อระเบิดปริแยะและร้าวรั่นหมดแล้ว ด้านหลังครับพี่เห็นไหมดูด้านหลังไหมดูคราบ โอ้โหทั้งปริทั้งแยะทั้งร้าวทั้งรั่นเห็นไหม มันคือธรรมชาติพี่เนี่ยของพระเนื้อชินอันนี้เป็น โอ้โหดูเนื้อดินะครับเนื้อออกดำเลยนะเนื้อชินเงินนะ300คู่ละ400 องค์นี้พี่สมเด็จขาโต๊ะ นะครับสมเด็จขาโต๊ะครับพี่นะครับเนื้อหนึกนุ่มเนียนฉ่ำ นะครับดูด้านหลังนี่ เป็นไงฝังข้าวสารดำด้วยแนวฝังไว้5 เม็ด แนวฝังไว้5 เม็ดครับพี่แนวข้าวสารดำเอาไป4เอา300คู่ละ400นะครับ300คู่ละ400เทวรูปช้าง นี่ครับเทวรูปช้างครับพี่นะช้างนครนะครับช้างนคร 100% พี่ช้างทรงนี้ นะครับช้างทรงนี้นะครับช้างนคร เอา300คู่ละ400 บาทนะครับ รูปหล่อไม่ทราบที่นะครับรูปหล่อไม่ทราบที่เขาเขียนว่าปู่สุขนะครับคำว่าปู่อ่านออกนี่ตัวนี้สอเสือสระอุกอไก่นะครับหลวงปู่สุขผมไม่มั่นใจว่าสุขไหน เนี่ยดูเนื้อดิ นะครับพี่ลองดูเนื้อดิ นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจเป็นที่ไหนพี่นะเขาเขียนว่าหลวงปู่สุขนะครับเอาไป300คู่ละ400 บาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่เนี่ยครับเป็นชินราชอินโดจีน นี่ครับพี่นะชินราชอินโดจีนครับพี่ผิวพรรณผิวธรรมชาติในพี่นะความเก่าความแห้ง นะครับผิวพรรณผิวธรรมชาติความเก่าและความแห้ง นะผมบอกเลยว่าความแห้งนี่ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน นะครับความแห้งนี่ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนพี่ สวย นะครับนะต้องใช้คำว่าสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติ นี่ดูดิดูดิน่าจะมีโค้ดนะนี่พี่รอยโค้ดใช่ไหมเนี่ย เก่าจริงนะครับนะนี้เก่ามากเลยพี่นะครับเอา300คู่ละ400 บาทนะชีราอินโดจีนนะพี่300คู่ละ400 บาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆนะสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ